ข่าวดีแชร์ได้
กิจกรรมจิตอาสา ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ข่าวดีแชร์ได้บอกเล่าเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในสังคม อย่างคลิปจิตอาสาที่เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดวัด วัดเขาวงถ้ำนารายณ์จังหวัดสระบุรี ร่วมกับกองทัพธรรมถ้ำนารายณ์
เรื่องมีอยู่ว่าเราสมัครไปเป็นจิตอาสาทำความสะอาดวัด ที่วัดเขาวงถ้ำนารายณ์อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี โดยคนที่สมัครมาจะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มกองทัพธรรมถ้ำนารายณ์โดยจะมีการจัดกิจกรรมทำความสะอาดวัดทุกวันเสาร์อาทิตย์ โดยสัปดาห์นี้นะคะ เราได้ทำความสะอาดคูคลองของวัด ได้ขัดพระนาคปกและขัดเจ้าแม่กวนอิม คนที่สะดวกวันเดียวก็สามารถทำวันเดียวได้ ส่วนคนที่สะดวก2วันก็สามารถค้างคืนที่วัดได้เช่นกันค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างที่วัดเตรียมไว้ให้เราพร้อมเลย และเขามีกับข้าวเลี้ยงตอนเที่ยงด้วยนะคะ ไปแต่ตัวกับหัวใจก็มีความสุขและสนุกสุดๆไปเลยค่ะ พี่ๆแต่ละคนที่เราไปเจอก็คือน่ารักและ friendly มาก กิจกรรมที่วัดใน2วันนี้ทำให้ใจเราเป็นสุขมาก จึงอยากมาบอกทุกคนให้โมทนาบุญกัน
ทำให้มีจิตใจเบิกบานและยังขัดเกลาจิตใจให้กับตัวเรา แถมยังเป็นการสร้างประโยชน์ต่อวัดอีกด้วย ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ